สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้ใบงานของเราเป็นเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยการใช้สูตรนะคะสำหรับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ของเราก็เป็นการหาพื้นที่เหมือนกันนะคะ แต่สัปดาห์ที่ผ่านมา รูปที่ให้หาพื้นที่มันมีความหลากหลายนะคะ ไม่ใช่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้การนับนะคะ แต่ในสัปดาห์นี้จากที่ครูเคยสอนไปแล้วว่าถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ พวกรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเราสามารถใช้สูตรได้นะคะสำหรับในสัปดาห์นี้ใบงานมีสอง สองใบนะคะ มีเป็นสี่ข้อต่อเนื่องนะคะ นักเรียนยังจำสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันได้ไหมคะหวังว่านักเรียนทุกคนจะจำได้นะคะ สูตรของมันก็คือกว้างคูณยาวนะคะ เมื่อนักเรียนกว้างนักเรียนทราบนะคะเนี่ยด้านนี้ด้านกว้างนะคะ ด้านนี้ด้านกว้าง ด้านนี้คือด้านยาว ด้านยาวนะคะ ด้านกว้างคือห้าเซนติเมตร ด้านยาวคือเจ็ดเซนติเมตรนะคะ นักเรียนทราบตัวเลขแล้วนักเรียนก็นำมาแสดงวิธีทำ โดยอันดับแรกนักเรียนต้องเขียนสูตรก่อนนะคะ สูตรของมันก็คือกว้างคูณยาว เขียนไปตรงนี้ บรรทัดถัดมานักเรียนก็แทนค่าตัวเลขลงไป กว้างก็คือห้า ยาวคือเจ็ดก็เป็นห้าคูณเจ็ด ได้คำตอบเท่าไหร่นักเรียนนำมาตอบตรงนี้นะคะ การตอบหลักสำคัญของพื้นที่อย่างหนึ่งก็คือหน่วยของมันจะขึ้นต้นด้วยอะไรคะ ด้วยคำว่าตารางเสมอเลยนะคะ อย่างข้อนี้ความยาวของมันอะเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตร เวลาเราตอบหน่วยพื้นที่มันก็จะเป็นหน่วยตารางเซนติเมตรนะคะ มีทั้งหมดสี่ข้อนะคะ ทุกข้อเขากำหนดความกว้างความยาวมาให้หมดแล้วนะคะ นักเรียนเขียนสูตรกว้างคูณยาวไปทุกข้อเลยนะคะ เป็นการทบทวนตัวเองนะคะ จะได้จำได้ว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยสูตรการหาพื้นที่หาอย่างไรนะคะ มีทั้งหมดสี่ข้อนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่านักเรียนสามารถอ่าอย่างตัวเนี้ยกว้างคือสาม ยาวคือห้า อย่างเงี้ย นักเรียนสามารถสลับที่การคูณได้ไหม คำตอบคือได้นะคะ ครูย้ำเสมอว่าการคูณมีคุณสมบัติการสลับที่ ดังนั้นนักเรียนจะเอาห้าคูณสามหรือสามคูณห้าก็ได้ไม่ผิดนะคะอ่าอย่าลืมนะคะเรื่องหน่วยนะคะ หน่วยขึ้นต้นด้วยตารางทุกอันทุกข้อนะคะ ขอให้สนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะ